สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีเมนูง่ายๆมานำเสนอครับผมวัตถุดิบก็หาง่ายๆหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเมนูวันนี้เป็นเมนูหมูยอผัดน้ำพริกเผาครับส่วนผสมของผมก็มีหมูยอครับผมหมูยอกระเทียมสับหัวหอมพริกหวาน3สีครับหรือพริกระฆังน้ำมันหอยต้นหอมแล้วก็วันนี้ที่ขายไม่ได้ครับผมใช้น้ำพริกเผาครับวันนี้ผมใช้น้ำพริกเผาตาพันท้ายนรสิงห์ครับสำหรับวันนี้ใช้น้ำพริกเผาสูตรกลางครับถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถใช้รสเผ็ดมากหรือชอบไม่ชอบเผ็ดก็ใช้เผ็ดน้อยสำหรับน้ำพริกเผาก็มีอยู่4รสครับวันนี้มีรสเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อยแล้วก็รสต้มยำครับ โอเคครับอันนี้ผมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะผัดเลยครับ อันนี้ผมก็จะใส่ผัดหอมก่อนครับผม ผัดหอมผัดแล้วก็ผัดพริกหวาน3สีครับสีเขียวเหลืองแดงลงไปรวมกันก่อนครับ อันนี้มันได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับผมก็จะใส่กระเทียมสับลงไปครับ วันนี้ เริ่มหอมแล้วครับผมก็จะใส่หมูยอครับ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาครับ อันนี้สูตรเผ็ดกลางนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใช้สูตรเผ็ดมาก ชอบเผ็ดน้อยก็สูตรเผ็ดน้อยครับผม อันนี้แห้งไปนิดเล็กน้อยผมจะใส่น้ำซุปลงไปครับ ผมก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไปเล็กน้อยครับ อันนี้ผมจะไม่ปรุงอะไรมากมายครับผมเพราะว่ารสชาติของน้ำพริกเผามันลงตัวอยู่แล้วนะครับผมใส่ไปแล้วอร่อยคำไหนคำนั้นครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายของผมผมก็จะใส่ต้นหอมที่หั่นเป็นท่อนๆหรือเป็นกิ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูสำหรับวันนี้ หมูยอผัดน้ำพริกเผาครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ในครัวปึงปังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย